สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมสวนผักนะคะ สวนผักไทยนะคะ ที่เบลเยียม เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ บรรยากาศดีมากเลยแถวนี้นะคะ ร่มรื่นมากๆ ต้นไม้สองข้างทาง ประเทศเบลเยียมให้ชื่นชมบรรยากาศข้างทางนะคะ อาจจะคิดว่าเป็นแถวปากช่อง <laughs> แต่ที่นี่คือประเทศเบลเยียมนะคะ <laughs> น่าจะมีเห็ดเนาะดูแล้วลักษณะป่า <laughs> แต่ฤดูการเก็บเก็บเห็ดของเบลเยียมยังมาไม่ถึงนะคะ จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ฤดูใบไม้ร่วง ช่วงนั้นจะเป็นช่วงหน้าเห็ดของเบลเยียมนะคะ
โอ้ดูดู
โอ้
ก็เช็ด
ขณะนี้เรากำลังมาถึงสวน สวนไทยแล้วนะคะ ใหญ่โตอลังการเลย
โอ้แม่เจ้าโอ
โอ้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
้ โอ้โห
เจ้าของยังรอต้อนรับเราอยู่หรือเปล่า <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมสวนไทยในเบลเยียมนะคะ เจ้าของเป็นสาวเก่งนะคะ เก่งมากๆเลย เจ้าของยังไม่เห็นเจ้าของ เดี๋ยวเราแวะแวะมาดูตรงนี้ก่อน นี่เป็นผักไทยทั้งหมดเลยนะคะ สุดยอดมาก เดี๋ยวเราไปตามดูเจ้าของนะคะ ค่ะ เราพาชมสวนนะคะ สวน ต้นเฟื่องฟ้าด้วย ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ไปตามหาเจ้าของสวนกันนะคะ นี่ให้ดู โอ้โห สุดยอดเลยเบลเยียม ผักไทยในเบลเยียมนะคะ เดี๋ยวไปดูเจ้าของคนเก่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องรุ
ค่ะสวัสดี้ค่ะ
งสวัสดีค่ะ เราตามมาดูเจ้าของสวนกำลังทำอะไรอยู่
กำลังอ่า ทำมะละ
ความมาละ <laughs>
<laughs> อ่า
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึง
ค่ะ ค่ะชื่อรุ้งค่ะ
ค่ะ
อ่าสวนอยู่ที่อ่าเบลเยียม
จ้ะ
ค่ะปลูกผักไทยอ่าในต่างแดนเนาะ
ค่ะ
ก็มีเอ่อมีผักต่างๆมีกะเพรามี มีมะระมี มีมะเขือ
แล้วถ้าอยากมาเนี่ยจะทำยังไงคะ มีที่อยู่ไหมคะ
อ่าที่อยู่ติดต่อได้ทางอ่าเฟซบุ๊กเลยค่ะ
Facebook Facebook ชื่อ
อ่ามะกรูดมะนาวในเบลเยียม
มะกรูดมะนาวในเบลเยียมนะคะถ้าท่านใดสนใจนะคะ
ค่ะ ขออ่าขอขอที่อยู่อ่าหลังไมค์ได้จ้ะ
จ้ะ อ๋อ ทำมานานหรือยังคะเนี่ย
ก็ยังไม่นานเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ชอบ <laughs> แต่ก็มีอ่าต้นไม้อ่ามาจากเมืองไทยเยอะเหมือนกันก็ต้นไม้อ่าที่ที่นำเข้าค่ะ
ค่ะ
จะเป็นพวกอ่า พวกพวกมะลิพวกอ่าดอก ผักหวาน
จ้ะ
ค่ะอะไรต่างๆนี่แหละค่ะติดต่อเข้ามาได้จ้ะ
จ้ะ อืม แล้วแล้วทำคนเดียวเหรอคะเนี่ย ทั้งหมดนี้
ก็ทำคนเดียวค่ะทำคนเดียวบางครั้งก็ให้เพื่อนมาช่วยบ้าง
โอ้ แต่ปลูกนี่คนเดียวเลย
ค่ะ
โห สุดยอดมาก
ก็ทำไปทำมามันก็เสร็จเอง
<laughs> นี่ดูมะระของเรานะคะ
ค่ะ
กำลังออก
สนใจอยากกินยอดมะระเนี่ยที่เบลเยียมก็มีนะคะ
โอ้ ไม่ต้องไม่ต้องไปไกลเลย
ไม่ต้องไปไกลเลยมีทุกอย่าง
นี่ขายยอดด้วยไหมคะเนี่ย
ขายยอดด้วยค่ะ
ขายยอดด้วย
มีทั้งยอดทั้งลูกแต่ตอนนี้กำลังจะเริ่มออกออกลูกนะ
อืม จ้ะ อืม
ป้าจะพาไปดูมะเขือกัน
กำลังอบ ไปเชิญค่ะ อุ้ย โอเค
มะเขือเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปทางนั้นดีกว่าหรือว่าจะอ้อมไปทางนั้นจะจะง่ายกว่าออกเต็มเลย
ไปทางไหนคะ จ้ะ โห ต้องใจรักมากๆเลยนะคะ ถึงจะทำได้ขนาดนี้
พรุ่งนี้ว่าจะนี่แหละพรุ่งนี้ว่าจะให้ดึงขึ้นมามัน
ปลายฟ้าเพาะแล้วเพาะอีกอยู่ในกระถางยังไม่ไปถึงไหนเลย อุ๊ปส์ค่ะ
โหระพา
โอ้ ค่ะ
โหระพาตัดไปแล้วก็
โหระพา โอ้โห อันนี้ก็ตัดยอดขายด้วย
จ้ะอันนี้ก็ตัด
ขายต้นด้วย ตัดยอดด้วย
ทั้งต้นทั้งทั้งยอดค่ะ
แล้วขายส่งในเบลเยียมหรือว่า
ก็ แล้วแต่ส่วนมากจะเป็นในเบลเยียมเพราะว่า
ค่ะ
ที่ ที่อะไรนะที่ที่ยุโรปมัน มันทำงานคนเดียวส่งไม่ไหวค่ะ
อ๋อ แล้วตอนนี้ตอนนี้ส่งส่งออกทั่วยุโรปไหมด้วยไหมแต่ว่าไม่ไม่
ก็ก็ส่งค่ะส่งส่วนมากจะเป็นพวกต้นมะกรูดต้นต้นที่ต้นมะลิต้นอะไรมากกว่าค่ะ
ค่ะ
โอเคเนี่ยก็คือมะเขือเนาะ
โอ้โห อันนี้เป็นมะเขือทั้งหมดเลย
ค่ะ
สวยมาก สุดยอดนะคะ
มะเขือ
ฝีมือคนไทย
มะเขือยาวอันนี้เป็นมะเขือยาวดูลูก
อ๋อ มีมะเขือยาวด้วย
ค่ะมันจะเป็น
โอ้โห ดูลูก เป็นมะเขือยาวไทยใช่ไหมคะ
นี่เป็นมะเขือยาว
เพราะที่นี่จะมีมะเขือของที่นี่ด้วยเนาะ
มะเขือเปราะมะเขือยาวไทยเรา
โอ้โหอยากกินซุปมะเขือมาณบัดดล <laughs> ณบัดนาวเลย
เออกำลังเพิ่ง
ซุปมะเขือ
เพราะว่า อันนี้ก็เพิ่งออกเนาะมะเขือเพิ่งออกด้วย
ค่ะ โอ้โห มีเอ่อผักบุ้งแซมด้วย ใช้พื้นที่ได้แบบว่า <laughs> เป็นประโยชน์มาก <laughs> อันนี้คือ ไม่บอกก็รู้ว่าคือมะเขือนะคะ อันนี้ทำไมต้องเด็ดใบคะเนี่ย
อ่า
หรือว่าเด็ดสำหรับโชว์
ก็ ก็เด็ดออกต้นแรกเฉยๆเพราะว่าใบมันไม่สวยไง
<laughs> อ๋อ โอ้โห ดูสิคะ ดกมาก
ก็ลูกค้าส่วนมากเขามาเขาไม่เห็นลูกก็เลยเด็ดออกใบมันเยอะเกิน
อ๋อจ้ะ
แต่ฝั่งนั้นคือตัดไปแล้วเพิ่งตัดไปเมื่อเช้า
ขณะนี้เราอยู่ที่เบลเยียมนะคะ ไม่ใช่ประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
<laughs> ที่เห็นนี่คือเบลเยียมนะคะ
<laughs> จะพามาดูเอ่อ เอ่อผักต่างๆ
ผักต่าง
จ้ะอันนี้ก็คือมะตูม
ๆมะตูม
มะตูมแขกมะตูมแขกก็ขายขายเป็นกระถางเล็กๆจ้ะ
แล้วเขาเขาเขา แล้วเขากินอะไรคะมากินลูกเหรอ
เขากินยอด
อ๋อ กินยอด มันจะเปรี้ยวหรือว่าไงคะ
มันจะอมเปรี้ยวอมมันจะหอมหอม
อ๋อพอกินลูกคงคงยากเนาะ
ค่ะ จะเป็นแบบนี้เห็นไหมจะหอม
อ๋อ
แถวบ้านนอกเขาจะกินกับกินกับลาบกินกับส้มตำกับน้ำพริกได้ค่ะ
กินจิ้มลาบหรือว่าไงคะ โอ้โห
อันนี้ก็คือต้นดอกลีลาวดีก็นำเข้าเหมือนกันค่ะ
จ้ะ
ลีลาวดีเนาะ
อืม
นี่แหละ
สุดยอดสาวเก่ง
สำหรับคนชอบดอกไม้สำหรับคนชอบดอกไม้
จ้ะ ใบเตยนะคะ
มาดูกัน เตยก็กำลังจะติดยังไม่ติดแล้ว กะเพรา
ตะไคร้ กระถางละเท่าไหร่คะเนี่ยตะไคร้
เอ่อ กระถางละสิบยูโรจ้ะแต่ว่าอันนี้มัน้เพิ่งปลูกใหม่ก็ต้องดูพวกสวยๆอย่างนี้
โอ
จะประมาณนี้แหละค่ะ
โหน่าลุ้นอะกระถางเดียวจบเลย โอ้เอาให้เรากระถางนึงยกออกมาเลยได้ไหมคะ
เดี๋ยวเอาต้นสวยๆให้
ของงาม
หาต้นสวยๆให้
ๆตะไคร้ ต้มยำเลย
นี่ไง
นึกถึงตะไคร้นึกถึงต้มโอ้โห
รอใหญ่ๆเลย อ้าวลงดินเลย
สุดยอด
จ้ะกระถางกระถางละสิบยูโร
โอ้
เอาไปลงดินก็
และหน้าหน้าหนาวนี่ ไว้ในบ้านได้ไหมคะ ถ้าไม่ลงดิน
เอา เอาไว้ในบ้านก็ได้
โอ้มันไม่ตายเนาะ
ไม่ตาย
จ้ะ
นี่ก็กะเพรา
อือหือ ปลูกยังไงเนี่ยทำไม <laughs> ใบใหญ่มาก
นี่ก็เป็นกะเพราเอ่อกะเพราอะไรนะกะเพราช้างนะเขาเรียก ใบยี่หร่าเนาะจะหอมเอาไป
อ๋อ อ๋อ นี่เหรอเขาเรียกยี่หร่ายี่หร่ามันเป็นอย่างนี้เหรอคะ
ผัด ค่ะ ไปผัดเอ่อผัดกะเพรา
อืม
เตรียมพื้นที่
สำหรับ
ว่าสำหรับเอ่อต้นไม้จะมาจากเมืองไทยอีกแล้วรอบ
อ๋อ
<laughs> งานเข้า
อือหือ
อืม
เก่งมากๆเลย สาวไทย
พาไปดูมะกรูดพาไปดูมะกรูด
มะกรูด ให้สมชื่อเฟซใช่ไหมคะเพราะชื่อเฟซของน้องลุงคือมะกรูด
จ้ะ มะกรูดมะนาวในเบลเยียม
มะกรูดมะนาวในเบลเยียมนะคะ สามารถ search เข้าไปหาดูได้นะคะ ใน Facebook ก็จะพบนะคะ
เอ่อ
ติดต่อ
นี่ค่ะ เอ่อลุงลุงจะขายทั้งใบขายทั้งต้นแล้วก็ตอนนี้คือคือจะเก็บเอ่อไว้ขายลูกค่ะจะผลิตลูกอยู่เห็นไหม
แม่ค้าคนสวยได้ อ๋อ
ลูกมะกรูดจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าตอนนี้ยังยังลูกเล็กอยู่
คือคือลูกนี่เป็นขายพันธุ์หรือว่าเขาขายไปทำอาหาร
เอ่อ เขาจะไปทำอาหารผลิตอาหารกันทำน้ำพริก
อ๋อ
ทำน้ำพริกกัน
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเห็นไหมลูกจะดก
จ้ะ
ตอนนี้เล็กเล็กเกินอยู่ อีกประมาณสักสองเดือน
อืม
สองเดือนที่จะพร้อมขาย
โอ้โห แล้วแล้วหน้าหนาวหน้าหนาวตายไหมคะเนี่ยหน้าหนาวทำไงคะ
หน้าหนาวก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยแต่ว่าให้น้ำน้อย
แล้วแล้วถ้าหนาวมากๆก็ไม่เป็นไรเหรอคะ
ๆก็จะอยู่ติดลบได้นิดหน่อยอยู่นะ
อ๋อหรือว่ามีมี
ติดลบได้อย่างศูนย์ ถ้าถ้านานๆเราต้องใช้ผ้าคลุมผ้าผ้ากันอ่าน้ำแข็ง
ค่ะแล้วมีเอ่อสำหรับการอะไรล่ะทำความร้อนไหม
ไม่มีที่นี่
อ๋อ
คือคือทุนยังน้อย <laughs> ต้องรอมีคนมาอุดหนุนรอมีคนมาอุดหนุนเยอะๆก่อน
ทุนยังน้อย โอ้เดี๋ยวรวยแล้วรวยแล้ว <laughs>
เออใช่เยอะอยู่ เออเยอะเยอะกว่าต้นนั้น
กะเพรา
เดี๋ยวให้
ต้นกระถินก็มีนะคะดูต้นกระถิน
ไอ้ต้นที่เอาไปมันเป็นแบบนี้ไหม ก็เป็นแบบนี้แหละ
<laughs> ดอกพุธ
เห็นไหม ลูกมันก็เยอะอยู่ แต่ยังมองไม่ค่อยเห็นเลย
ดูสวนค่ะ อันนี้คือตะไคร้นะคะ ตะไคร้เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้า ใบเตยค่ะใบเตย ต้นลีลาวดีค่ะ โอ้โหสุดยอดเลย ต้นลีลาวดีต้นละเท่าไหร่คะ ต้นลีลาวดีต้นละสิบเก้ายูโรนะคะ มะเขือ โอ้ยดูสิ นี่นี่ เจ้าของเจ้าของสวนบอกว่าอยากให้มาถ่ายอาทิตย์หน้าเพราะว่าจะจะออกดกกว่านี้เพราะว่าอันนี้เพิ่งเก็บไปแต่นี่ขนาดว่าเพิ่งเก็บไปนะคะดู <laughs> นี่ทั้งหมดนี้เป็นโอ้โห มะเขือทั้งหมดเลย ค่ะและนี่คือ พาชมสวนน้องลุงวันนี้นะคะก็
จ้า
ท่านใดสนใจก็มาเยี่ยมชมได้นะคะมีอะไรจะฝากถึงทุกคนไหมค็ะ
จ้า ก อยากจะฝากว่าอ่า คิดถึงทุกคนเพราะว่าเห็นทุกคนก็พยายามอ่า ให้กำลังใจลุงเยอะๆแล้วก็ไม่แต่แต่ลุงไม่มีเวลาก็แค่ได้ได้แค่สวัสดีแล้วก็
ค่ะ
ขอบคุณมากๆ
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็มาเยี่ยมสวนได้ที่ที่ที่เฟสมะกรูดมะนาวในเบลเยียมจ้า
ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ